ก่อนจะฟังเรื่องสยองนี้ กดติดตามและกดหัวใจให้ benostory Director เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการเปิดโปงตำนานอาถรรพ์ทั่วไทยครับ
กูขอเล่าตรงนี้เลยนะ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ข่าวลือที่พูดกันไปทั่วจังหวัด แต่มันคือความจริงที่คนแถวดงใหญ่ บ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น รู้กันดี แต่ไม่มีใครกล้าพูดเสียงดัง ถ้ามึงเป็นคนพื้นที่ มึงจะรู้ว่าถนนเลี่ยงเมืองสายเล็กๆ ที่ตัดผ่านทุ่งนาจากดงใหญ่ออกไปบ้านฝาง กลางวันมันก็ดูปกติ แต่พอหลัง4 ทุ่ม ถนนเส้นนี้จะมืดสนิท เหมือนถูกตัดขาดจากโลก ไฟถนนไม่มี สองข้างทางมีแต่ป่ากระถินกับทุ่งนากว้าง ลมพัดมาที่ไร เสียงใบไม้เสียดสีกัน มันฟังดูเหมือนคนกำลังเดินตามหลังมึงมาติดๆ คนแถวนี้เขาจะเตือนกันเสมอว่า ถ้าไม่จำเป็นอย่าผ่านหลังเที่ยงคืน แต่มันก็ต้องมีคนที่ไม่รู้ หรือบางคนก็ไม่มีทางเลือก เหมือนพี่คนนี้ เรื่องมันเริ่มจากชายหนุ่มคนหนึ่ง เขาทำงานก่อสร้างในเมืองขอนแก่น คืนนั้นเขาเลิกงานดึกเกือบตี 1เลยตัดสินใจขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านทางลัดเส้นดงใหญ่ เพราะมันเร็วกว่า
คืนนั้นไม่มีฝน ไม่มีหมอก แต่บรรยากาศมันกลับอึดอัดผิดปกติ เงียบจนเขาได้ยินแม้กระทั่งเสียงลมหายใจของตัวเองที่สั่นเครือ พอเขาขี่มาถึงช่วงโค้งหักศอกใกล้ๆกับศาลไม้เก่าๆ ที่ชาวบ้านชอบเอาเครื่องเซ่นไปวางไว้ ไฟหน้ารถเขาก็สาดไปเห็นเงาคนยืนอยู่ริมถนน ผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้น เธอไม่โบกรถ ไม่ขยับเขยื้อน แค่ยืนก้มหน้า นิ่งสนิท ผมยาวสีดำสนิทปิดบังใบหน้าหมดมิด ใส่เสื้อแขนยาวสีซีดๆตอนแรกเขาคิดว่าเป็นคนเมาหรือชาวบ้านเดินกลับบ้านธรรมดา เขาจึงพยายามขี่ผ่านไปให้เร็วที่สุด แต่ทันทีที่รถเข้าใกล้ เขากลับได้ยินเสียงหนึ่ง เสียงนั้นเรียกชื่อเขาชัดเจนมาก พี่ พี่ มันดังอยู่ข้างหู เหมือนมีคนมาซ้อนท้ายแล้วกระซิบ ทั้งที่เขาไม่เคยบอกชื่อใครแถวนี้เลย
เขาขนลุกซู่ไปทั้งตัว มือที่จับแฮนด์รถแข็งทื่อจนแทบคุมรถไม่อยู่ แต่เขาก็ยังฝืนขี่ต่อไปโดยไม่หันกลับไปมอง แล้วเสียงนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันเย็นเยียบเข้าไปถึงกระดูก
กลับช้าแบบนี้ ไม่กลัวเหรอ มันไม่ใช่คำถาม แต่มันเหมือนคำเชิญชวนไปสู่ความตาย เขาจำคำที่คนแก่สอนไว้ได้แม่น ถ้าได้ยินเสียงเรียกกลางคืน ห้ามตอบ ห้ามขาน และห้ามหันไปดูเด็ดขาด เขาหมอบต่ำบิดคันเร่งจนมิดเข็มไมล์ พอพ้นโค้งอาถรรพ์นั้นมาได้ เสียงทุกอย่างก็เงียบหายไป เหลือเพียงเสียงเครื่องยนต์ที่สั่นระรัว เขาขี่กลับถึงบ้านด้วยอาการขวัญผวา เช้าวันรุ่งขึ้น เขาเล่าเรื่องนี้ให้แม่ฟัง แม่เขานิ่งไปนาน ก่อนจะพูดด้วยเสียงสั่นๆว่า ตรงศาลนั่น เมื่อก่อนมีผู้หญิงถูกชนแล้วหนี ศพเธอคาอยู่ตรงนั้นทั้งคืน โดยไม่มีใครเห็น
แม่บอกว่า วิญญาณดวงนั้นยังไม่ไปไหน เพราะเขายังไม่รู้ว่าตัวเองตายแล้ว เลยเที่ยวเรียกชื่อคนที่ผ่านไปมา เพื่อขอความช่วยเหลือ หรือเพื่อหาตัวตายตัวแทน ไม่ได้มีแค่เขาคนเดียวที่เจอ คนขับรถส่งผักเล่าว่า เคยเห็นเงาผู้หญิงนั่งอยู่ท้ายกระบะ พอจอดรถดู เงามันก็หายไป แต่พอออกรถ เงานั้นก็กลับมานั่งจ้องเขาผ่านกระจกหลัง ชาวบ้านแถวดงใหญ่ แก้เคล็ดด้วยการเอาผ้าสีแดงมาผูกไว้ที่รั้ว หรือแขวนเสื้อสีแดงไว้หน้าบ้าน เพื่อหลอกผีว่า บ้านนี้มีคนอยู่แล้ว หรือบ้านนี้ไม่มีคนให้เอาไป วิญญาณที่นี่ไม่ใช่ผีอาฆาตที่ไล่ฆ่าคน แต่มันคือวิญญาณที่โดดเดี่ยว และรอคอยใครสักคน ที่เผลอไปจดจำหรือทักทาย เพื่อที่จะตามกลับบ้านไปทุกคืน ทุกวันนี้ ถนนเส้นดงใหญ่บ้านฝาง ยังคงเงียบงันหลังพระอาทิตย์ตกดิน ไม่มีใครกล้าจอดรถพิสูจน์ เพราะทุกคนรู้ดีว่า การหันกลับไปมองเพียงครั้งเดียว อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล
จำไว้ให้ดี ความตายไม่ได้น่ากลัว เท่ากับการที่มันเดินตามเรากลับบ้าน โดยที่เราไม่รู้ตัว ถ้ามึงต้องผ่านเส้นดงใหญ่ขอนแก่นกลางดึก แล้วได้ยินเสียงใครเรียกชื่อมึงข้างหู ตั้งสติ บิดรถให้มิด และห้ามหันกลับไปดูเด็ดขาด เพราะสิ่งที่เรียกมึง มันไม่ใช่คน